รีวิวการเรียกร้องการชดเชยจาก VFS อิตาลีซึ่งผ่านมาเป็นเดือนๆแล้วเรื่องก็ยังวนอยู่ในอ่าง จุดประสงค์ที่ออฟพูดวิดีโอนี้ถึงแม้จะดูเหมือนบ่นแต่จริงๆแล้วออฟไม่อยากรู้สึกว่าเกิดเป็นคนไทยต้องทำใจกับเรื่องพวกนี้และก็นี่คือสิ่งที่ออฟได้พยายามมาตลอดเพื่อสุดท้ายจะได้มาพูดวิดีโอนี้ก็คือเงินที่ออฟจะได้คืนซึ่งซึ่งปัจจุบันผ่านมาเป็นเดือนก็ยังไม่ได้ด้วยซ้ำเนี่ยแค่สี่ร้อยบาทเนี่ยมันไม่คุ้มหรอกแต่ว่าอยากพยายามจนถึงที่สุดถึงแม้สุดท้ายออฟอาจจะคว้าน้ำเหลวก็ตามเพื่อสุดท้ายจะได้มาพูดวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆได้ฟังว่าโอเคออฟพยายามแล้วนะว่าสุดท้ายก็คือไม่สำเร็จอยู่ดีว่าเขาก็ยังคงนิ่งเฉยทั้งๆที่เขาเป็นเอกชนเขามีหน้าที่บริการเราแล้วเราก็จ่ายเงินเขาไปแล้วสุดท้ายเขาก็เป็นการให้บริการที่ปัดปัดเมื่อมาถึงเรื่องของการชดเชยคือชดเชยยากมากแล้วก็ยังไงเพื่อนๆคงต้องดูจากในนี้คือสุดท้ายออฟก็คงจะไม่สำเร็จแล้วก็เสียอารมณ์ไปมากแต่ว่าก็ถือว่าจะได้เป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆซึ่งก็คงไม่ได้เจอแบบออฟหรอกแต่แค่ว่าถ้ามีปัญหาอื่นๆเกิดขึ้นเราก็คงต้องทำใจไว้ส่วนหนึ่งกับการให้บริการของบริษัทนี้ นี่ต้องบอกไว้ก่อนออฟหมายถึงศูนย์ยื่นวีซ่า VFS อิตาลีสาขากรุงเทพคือส่วนกลางก็ไม่ได้หมายถึงของที่อื่นแล้วก็ไม่ได้หมายถึง VFS ของประเทศอื่นซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าจะเป็นแบบนี้เหมือนกันหรือเปล่าแต่ที่เราเจอคือ VFS ของอิตาลีส่วนกลางซึ่งเราได้ติดต่อทางอีเมลรวมทั้งทางโทรศัพท์ไปหลายครั้งเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นซึ่งปัญหานั้นคือความผิดพลาดของศูนย์รับยื่นวีซ่าแห่งนี้ซึ่งทำให้ออฟเสียหายแล้วก็สุดท้ายออฟก็ได้เรียกร้องการชดเชยถึงจะได้การชดเชยก็ได้แค่เงินเล็กน้อยแต่ถึงแบบนั้นก็ผ่านมาเป็นเดือนๆแล้วเรื่องก็ยังวนอยู่ในอ่างก็คือสุดท้ายก็ยังไม่ได้รับการชดเชยต้องบอกก่อนว่าวิดีโอนี้อาจจะเหมือนบ่นเยอะนิดนึงแต่ว่าคนอื่นที่ฟังก็อาจจะคิดว่าดูเหมือนจะแค่เล็กๆแค่ส่งผิดเองคุณจะมาอะไรกันมากมายไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพราะสุดท้ายออฟก็ไม่คุ้มกับสิ่งที่ออฟทำแต่ออฟมีแรงจูงใจว่าออฟจะทำเรื่องนี้เพราะว่าจะได้เป็นอุทาหรณ์คือเราไม่คุ้มอยู่แล้วแต่ว่าเราอยากจะสื่อเรื่องการบริการที่ไม่ได้มีการรับผิดชอบกับความผิดพลาดที่เขาทำแล้วก็เราไม่สามารถวางใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่มีปัญหาก็แล้วไปถ้าเกิดมีปัญหาเขาก็ไม่ได้จริงใจกับการแก้ปัญหาหรือการชดเชยตรงนี้ คือมันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาถือว่าเขาผูกขาดหรือเปล่าตอนเราขอวีซ่าใหม่ๆเราก็อาจจะวางใจว่าเออบริษัทระดับโลกมั้งคงดีแหละหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าพอมาเจอตรงนี้ก็คือเป็นการแก้ปัญหาที่โยนโยนไปเรื่อยๆโยนโยนไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ผ่านมาเป็นเดือนๆแล้วก็ยังไม่ได้รับการชดเชยใดๆถ้าเกิดเราเงียบๆลืมๆไปเขาก็คงจะให้เรื่องเงียบเหมือนกันยังไงอ๊อฟมีเล่าละเอียดไว้แล้วว่าปัญหาคืออะไรก็คืออันนี้ขอขอแค่สรุปนะครับในคลิปตรงนี้ความระทมทุกข์ของคนไทยที่ต้องขอวีซ่ามีเงินอย่างเดียวไม่ได้ต้องใจเย็นด้วยอันนึงแล้วก็ได้พาสปอร์ตคืนแล้วหลังจากรอมาสามเดือนจะไม่ขอวีซ่าประเทศนี้อีกเลย อ่าก็เอาแค่สั้นๆ คือหนึ่งคือเรารอวีซ่านานมาก ขอตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนากว่าจะได้ก็ปลายเดือนกันยาสองก็คือความผิดพลาดของศูนย์รับยื่นวีซ่าแห่งนี้ ก็คือคนอื่นอาจจะไม่เจอ เพราะว่าเราคือเป็นเรื่องของการย้ายที่อยู่ ก็คือย้ายที่อยู่จากเชียงใหม่มาภูเก็ต แล้วก็เราก็ย้ำนักย้ำหนาให้เขาส่งมาภูเก็ต สุดท้ายเขาก็ส่งไปเชียงใหม่ โดยที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น ยังคงใช้ซอง ใช้อะไรที่ออฟได้เป็นคนจ่าหน้าไว้เอง ทั้งที่รับเรื่องเป็นมั่นเป็นเหมาะ ก็เอาเป็นว่าออฟจะรีวิวจากตรงนี้เลยอีเมลที่คุยกันกับเขา ซึ่งสุดท้ายก็วนอยู่ในอ่างอย่างที่บอกคือยังไม่ได้รับการชดเชยใดๆทั้งสิ้น ลองคิดในมุมหนึ่งนี่ขนาดเป็นตัวออฟเอง ซึ่งออฟนี่ก็ค่อนข้างไม่ได้บอกว่าเก่ง แต่หมายถึงว่ามีความคล่องตัวเกี่ยวกับเรื่องของการขอวีซ่า เพราะว่าได้พูดคลิปวีซ่ามาเยอะ ค่อนข้างคล่องในการติดต่อ แต่ก็ยังเจอปัญหาแบบนี้ ซึ่งถ้าเป็นคนอื่นนี่ไม่รู้จะยังไงเหมือนกัน คงต้องทำใจก็ปล่อยปล่อยผ่านๆมันไปละกันอ่ะซึ่งเขาทำแบบนี้กับคนอื่นมาเยอะแล้วหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ อ่าเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนแล้วนะครับ อีเมลแรกๆนะ ก็คือตรงเนี้ย เราขอเปลี่ยนที่อยู่ไป แล้วนี่คืออีเมลที่เขาตอบกลับ vfs Global ศูนย์รับยื่นวีซ่าประเทศอิตาลี นี่เจ้าหน้าที่ทำการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ของท่านสำเร็จ ก็คือเขาก็ทวนที่อยู่อะไรกันมา ตอนที่ขอวีซ่าเราอยู่เชียงใหม่แล้วก็ย้ายมาภูเก็ต แล้วขอให้เขาส่งมาที่ภูเก็ตเขาบอกเองนะว่าทำการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ของท่านสำเร็จ ซึ่งจริงๆแล้วก่อนอีเมลเนี้ยออฟมีส่งอีเมลอื่นไป คือออฟย้ำสักเกือบสิบรอบได้อะเพราะในช่วงสองเดือนกว่าที่เรารอวีซ่ามา แล้วก็กลัวส่งผิดไง ย้ำไปมาก อันนี้คือบังเอิญว่านี่คืออีเมลหลังสุด คือมีส่งอีเมลไปหลายครั้ง แล้วก็เฉพาะอีเมลนี้ก็ใช้ติดต่อกับทางศูนย์ยื่นวีซ่านี้มาตลอด ไม่งั้นมันจะมีมากกว่านี้อ่าแล้วก็ทีนี้คือพอเราทราบว่าสถานทูตได้ส่งคืนพาสปอร์ตกลับมาแล้ว เราก็ถามย้ำไปว่าทาง VFS เนี่ยได้ส่งคืนตามที่อยู่ไหน คือเราระแวงว่าเขาจะส่งไปเชียงใหม่ พอดีเคยแจ้งเปลี่ยนที่อยู่ไว้ เราก็ถามปรากฏว่ารอบนี้ไม่ได้ตอบ คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วส่วนใหญ่เขาไม่ได้ตอบ เราต้องถามหลายรอบมากกว่าจะตอบสักครั้งหนึ่ง แล้วก็จำได้ว่าตอนที่ออฟถามเขาครั้งแรกๆเนี่ยว่าถ้าเราเปลี่ยนที่เออเรา คือพอดีว่าเราขอที่เชียงใหม่ ซึ่งถ้าปกติขอที่กรุงเทพเราก็จะได้หมายเลขพัสดุมา เราก็ไม่ได้ไม่ได้หมายเลขพัสดุที่เราขอที่เชียงใหม่ เราก็เคยถามตั้งแต่เพิ่งจะยื่นใบใหม่ๆแล้วว่าเออถ้าเกิดพิจารณาวีซ่าเสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้หมายเลขพัสดุไหมเขาก็บอกว่าได้ แต่ปรากฏว่าไม่ได้ให้มานะครับ หลังจากที่สถานทูตส่งพาสปอร์ตกลับคืนมา เราก็ถามเรื่องหมายเลขพัสดุอะไรก็ไม่มีการแจ้ง ทีนี้พอบ่นไปว่าเออไม่เห็นมีแจ้งพัสดุเลยอะไรอย่างนี้เขาก็ตอบกลับมา หลังจากที่ส่งไปหลายรอบก็อ่าเขาก็ยังพูดถึงว่าเจ้าหน้าที่เปลี่ยนแปลงที่อยู่ของท่านสำเร็จนะ คือภูเก็ตนะอ่าเขาก็ทวนมาว่าภูเก็ตนะอ่าแล้วสำหรับ tracking number คือหมายเลขไปรษณีย์กำลังตรวจสอบอยู่ หากได้รับการอัปเดตจะทำการติดต่อกลับที่อีเมลนี้ ปรากฏว่าไม่ได้ตอบ ฉะนั้นก็วันที่ ยี่สิบสอง กันยา ก็บอกว่าเดี๋ยวได้รับการอัปเดตจะตอบกลับมา ก็ไม่ได้ตอบพอ ยี่สิบสาม ก่อนโทรในอีเมลก่อน อ่า ก็ไม่เห็นแจ้งเลขที่ อี เอ็ม เอส เลย ร้อนใจมาก เพราะว่ากลัวส่งผิดนั่นเอง แล้วก็ในวันเดียวกันนั้น เอาก็มีโทรไป ออฟอยากจะรู้ว่าตกลงคือเขาส่งที่อยู่ไหน ซึ่งก็ติดต่อทางอีเมลแล้วก็ไม่ได้ รับการตอบรับ ก็เลยมีโทรไป ตอนรับสายเขาก็เสียงอ่อนเสียงหวานนู่นนั่นนี่ก็เป็นสไตล์ <laughs> ของพนักงาน ก็คือสุดท้ายก็ไม่ได้คืบหน้าอะไรอยู่ดี ก็บอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งกลับจะแจ้งกลับอีกเหมือนเดิม แต่ว่าเราทั้งรอสายทั้งคุยกันไปก็นานอยู่ ครับ แล้วก็ภายในวันเดียวกันที่ออฟโทรไปถาม แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะส่งหมายเลขไอ้ อี เอ็ม เอส มาให้ทางอีเมลปุ๊บ ปรากฏว่าออฟก็ได้แจ้งจากที่อยู่เก่าที่เชียงใหม่ หมายถึงว่าตอนนั้นออฟอยู่ภูเก็ต ที่อยู่เก่าที่เชียงใหม่ เขาโทรมาบอกว่า ของพัสดุมีมาถึงคุณ จะมารับเมื่อไหร่ <laughs> เนี่ยตรงเนี้ยผมเพิ่งได้รับแจ้งจากที่อยู่เก่าที่เชียงใหม่ว่ามีพัสดุส่งไปที่เชียงใหม่ ทั้งที่ผมแจ้งที่อยู่ใหม่ที่ภูเก็ตไปแล้ว ทั้งที่พยายามแจ้งไปเป็นสิบสิบรอบแล้ว ทำไมทำแบบนี้ คือเราแจ้งภูเก็ตไปขอเปลี่ยน ขอเปลี่ยน แต่ว่าเขาก็ส่งไปเชียงใหม่อยู่ดี ซึ่งตามกำหนดการเดิมที่ออฟได้กรอกในใบสมัครจะเดินทางหนึ่งตุลา แต่ว่าในวันนั้นคือ ยี่สิบสาม กันยา นั่นก็หมายความว่าถ้าออฟจะไปหนึ่งตุลาจริงๆ ออฟก็จะต้องลุ้นกับการที่อาจะหาคนส่งจากเชียงใหม่มาภูเก็ตให้ได้ ก็ใครที่ต้องรับผิดชอบกับการที่ confirm มาหลายรอบแล้วว่าเปลี่ยนที่อยู่ให้แล้วนะรับทราบแล้วอ่าแต่ว่าก็สุดท้ายก็ส่งไปที่เดิมอยู่ดี ก็คือออฟก็บอกว่าผมจะเดินทางหนึ่งตุลาและอยู่ภูเก็ต แต่คุณส่งไปให้ที่เชียงใหม่จะชดใช้อย่างไง ก็เชิงเป็นอุทาหรณ์สำหรับ คนที่คือคือเพื่อนๆไม่เจอปัญหาแบบเดียวกับออฟหรอก เพราะว่าการเปลี่ยนที่อยู่ก็คงไม่ค่อยมีใครเปลี่ยน แต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีปัญหาเรื่องอื่น ก็คงอาจจะทำใจไว้ว่าสุดท้ายก็จะไม่ได้เรื่อง ก็พอออฟบ่นไปปุ๊บก็ก็ พูดเหมือนเดิม เจ้าหน้าที่ประสานงานไปยังแผนกที่เกี่ยวข้องแล้วหากมีอัปเดตอย่างไรจะแจ้งกลับ ถ้าใครไปยื่นวีซ่าก็จะรู้ว่าออฟฟิศแห่งนี้เป็นออฟฟิศเล็กๆเท่านั้น แผนกที่เกี่ยวข้องแค่เดินไปบอก คือถ้ามันมีจริงอะนะ ออฟไม่ได้เชื่อว่ามีหรอก ก็คือมีอยู่แค่ไม่กี่คนนั่นแหละที่เป็นคนรับสายอะ คือมันมีกันอยู่ไม่กี่คนอะแจ้งแผนกแล้วทำไมเป็นเป็นวันๆแล้วยังไม่ได้รับความคืบหน้า ก็คือตอบอีเมลเหมือนเดิมเหมือนก๊อปปี้ข้อความมาตอบ หลังจากนั้นผ่านมาอีกสักสามวันไม่มีการติดต่อกลับ ออฟก็ส่งไปอีก ไม่เห็นติดต่อกลับมาเลยครับ ถ้าเงียบผมคงต้องแจ้งทางส่วนกลาง ก็คือมันมีช่อง feedback ของเว็บไซต์เขาอยู่ ก็เป็นของส่วนกลาง ก็คือต้องแจ้งสถานทูตด้วย แต่เอาเข้าจริงนะสถานทูตเราก็บอก ปรากฏว่าสถานทูตก็ไม่ได้ติดต่อ เอ่อ ก็ ก็ประเทศนี้นะ ก็อยากทราบว่าทาง VFS จะชดเชยให้ผมอย่างไร จากการที่ผมย้ำเรื่องเปลี่ยนที่อยู่หลายรอบก็ส่งผิด ทำให้ผมต้องหนึ่งคือทำให้ต้องเสียค่าใช้จ่ายจากส่งจากเชียงใหม่มาภูเก็ต เสียโอกาสแทนที่จะได้พาสปอร์ตคืนตั้งแต่วันศุกร์ จะได้รีบจองการเดินทางให้ทันหนึ่งตุลากลับต้องรออีกหลายวัน ถ้าได้พาสปอร์ตคืนไม่ทันวันเดินทางจะว่าอย่างไร สุดท้ายเขาก็ทำแค่ ขออภัยอย่างสูงที่ผู้สมัครได้รับความไม่สะดวก และไม่ได้รับความพึงพอใจขณะใช้บริการยื่นวีซ่ากับทาง VFS ทางเราขอขอบพระคุณความเห็นของผู้สมัคร ไม่ใช่ออฟต่อว่าออฟไม่ได้เสนอให้ควรจะปรับปรุงอะไรออฟต่อว่าคุณอ่าและจะนำการติชมการใช้บริการไปปรับปรุงการให้บริการในครั้งถัดไป คือออฟไม่ได้เสนอแนะ แล้วทีนี้คือถ้าเขาบอกว่าจะปรับปรุงในครั้งถัดไปมาดูหลังจากนี้นะครับ แล้วออฟก็บ่นไปอีก คือคงไม่ได้อ่านเพราะว่ามันยาว แต่ว่าบ่นไปอีก อยากให้เขาบอกสาเหตุมา ว่าทำไมยังคงส่งผิด สุดท้ายเขาก็ข้อความเดิม ขออภัยในความไม่สะดวก แล้วจะปรับปรุงบริการอะไรของเขาไม่รู้ แล้วมาดูกัน คืออย่างนี้ครับ สิ่งที่ออฟได้รับเนี่ยคือซองนั้นที่อ่าเขาเอากระดาษที่ออฟเป็นคนเขียนที่อยู่เอง คือวันที่เรายื่นวีซ่าเนี่ย ตอนท้ายสุดพอเขารับเอกสารไปหมดแล้วเขาจะเอากระดาษแผ่นเล็กๆ คือไม่รู้ยื่นกรุงเทพเหมือนกันหรือเปล่านะ อ่า ก็คือปกติออฟจะไปรับเองตลอดออฟก็เลยไม่รู้ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ออฟให้เขาส่งไปรษณีย์ ก็คือเขาให้เราเขียนที่อยู่เอง เพิ่งจะยื่นไปใหม่ออฟก็เขียนที่อยู่ที่เชียงใหม่นั่นแหละ แล้วตอนเราแจ้งเปลี่ยนเนี่ยเขาก็ควรจะแก้หรือพิมพ์ใหม่หรือเขียนใหม่ให้เป็นภูเก็ตใช่ไหมปรากฏว่าตอนเราได้รับซองเนี่ยเขาเอากระดาษแผ่นนั้นน่ะอยู่ดีในการเขียนที่อยู่ที่ออฟเขียนเองอ่ะที่อยู่ที่เชียงใหม่มาแปะหน้าซองเลย เราก็โมโหไงว่าเอาทำไมเราแจ้งเปลี่ยนไปตั้งเยอะอ่ะนะปกติถ้าเป็นมนุษย์ที่คุยกันรู้เรื่องเนี่ยก็คือเอาเราแจ้งเปลี่ยนที่อยู่อ่ะคุณก็ควรจะต้องอะไรอ่ะติดต่อใครที่มีหน้าที่เนี่ยเปลี่ยนให้เราใช่ไหมปรากฏว่าคุณเอากระดาษแผ่นเดิมแผ่นนั้นน่ะที่เราเขียนเองเนี่ยมาแปะอยู่ดี เนี่ยเนี่ยก็เขาบอกว่าจะติดต่อแผนกที่เกี่ยวข้องใช่ไหมเราก็บอกว่าสรุปว่าติดต่อประสานงานได้แค่นี้เหรอไม่รับผิดชอบอะไรเลยเหรอเขาไม่เสนอการรับผิดชอบใดๆเลยก็คือออฟจะเลยเรียกร้องเองเลยว่าจะขอคืนคืนทั้งค่าบริการที่จ่ายไปคืนทั้งค่าส่ง logistic fee สี่ร้อยนะคนละนะ courier service fee อีกสองร้อยรวมกันคือค่าส่งคนละหกร้อยนะปกติจ่ายแพงขนาดนี้มันควรจะต้องแก้ได้ใช่ไหมรวมแล้วเราจ่ายค่าส่งไปกันคนละหกร้อยซึ่งปกติถ้าขอที่กรุงเทพเนี่ยออฟรู้ว่าค่าส่งมันก็อย่างมากก็สองร้อยห้าสิบจ่ายแพงด้วย แล้วทีนี้คือขอคืนค่าส่งที่ส่งจากเชียงใหม่มาภูเก็ตด้วยที่ออฟต้องจ่ายเพิ่มไป สุดท้ายก็เหมือนเดิมเจ้าหน้าที่เข้าใจความรู้สึกของคุณนะต้องขออภัยอีกแล้วได้ส่งเรื่องแผนกที่เกี่ยวข้องอีกแล้ว คือออฟฟิศเล็กๆนะมีคนสักกี่คนแผนกที่เกี่ยวข้องนี่คืออยู่ที่ไหนป่านนี้แล้วทางเราไม่ได้นิ่งนอนใจและหากได้ตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรียบร้อยจะได้ติดต่อกลับให้เร็วที่สุด คือคืองานนี้ถ้าออฟไม่ได้เป็นคนกระทุ้งไปเองเขาก็คงไม่ติดต่ออะไรกลับมาคือตรงนี้ต้องบอกว่าออฟอ่านข้ามๆนิดนึงเพราะไม่งั้นจะยาวเกินไปเราก็เรียกร้องการชดเชยเหมือนเดิมซึ่งเขาไม่ได้ตอบอะไรก่อนหน้านี้ตอนนี้ออฟก็กระทุ้งไปอีก สุดท้ายเขาจะคืนให้แค่ค่า logistic fee ที่คนละสองร้อยนั่นน่ะสุดท้ายเขาจะคืนให้แค่สี่ร้อย คือเราคืนเนี่ยเราขอคืนค่าบริการ VFS ด้วยรวมค่าส่งค่า courier fee ค่าอะไรต่างๆเนี่ยค่าที่ส่งจากเชียงใหม่มาภูเก็ตที่เราต้องจ่ายให้คนส่งเนี่ยรวมแล้วเราขอคืนไป สองพัน กว่าบาทสุดท้ายเราจะได้คืนแค่สี่ร้อย เราก็ตอบไปว่าแล้วค่าความรับผิดชอบที่ทำผิดพลาดเนี่ยไม่รับผิดชอบเลยหรือคืนแค่สองร้อยบวกสองร้อยเราก็ไม่แน่ใจหมายถึงว่าสี่ร้อยนี่คือคือต่อคนหรือต่อสองคนอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าสี่ร้อยคือต่อสองคนเขาก็เนี่ยครับดึงดันมากคือเขาไม่ได้นิ่งนอนใจเลยแต่ว่าสุดท้ายก็คือไม่ได้ทำอะไรแล้วก็จะขอแค่หน้า book bank เอ่อส่วนเรื่องการคืนเงินจะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้จัดการในส่วนนี้ เนี่ยเขาก็โยนตลอดใช่ไหมแผนกที่เกี่ยวข้องเอ่ยดุลพินิจผู้จัดการในส่วนนี้คือใครอะไรยังไงไม่รู้ไม่บอกแล้วก็ถ้าเป็นคนอื่นก็คงจะจบในส่วนนี้ส่งไปแล้วก็หวังว่าเขาคงจะคืน แล้วส่งหน้าบุ๊กไปเขาก็ยังไม่ได้คืนอีเมลนี้คือสี่ตุลานะครับคือเราโต้เถียงกันตั้งแต่ยี่สิบหกกันยามาถึงสี่ตุลาก็คือสุดท้ายก็ยืนยันว่าจะคืนแค่สี่ร้อยบาทก็คือทางเจ้าหน้าที่ขออภัยความผิดพลาดกับสำหรับข้อมูลที่ตกหล่นและยังยืนยันในส่วนของการชำระเงินคืนค่าเสียเวลาเป็นจำนวนสี่ร้อยบาทโดยเป็นค่าบริการ courier fee ค่าไปรษณีย์ไทยจำนวนสองร้อยบวกสองร้อยคืนแก่ผู้สมัครรบกวนแนบหน้า book bank เพื่อดำเนินเรื่องคืนเงินสี่ร้อยบาทอ่าที่หน้า book เปิดเผยไม่ได้แต่แถมมานิดนึงให้ดูให้รู้นะครับว่านี่คือหน้า book นะออฟก็แปะไปเป็นรูปใหญ่ๆเพราะกลัวว่าคืออีเมลมันมีแนบไฟล์กับแปะรูปไปเลยใช่ไหมออฟก็แปะรูปใหญ่ไปเลยเพราะกลัวว่าเขาจะตาถั่วมองไม่เห็นคือจริงๆในช่วงนั้นนะออฟมีการติดต่อทางส่วนกลางไปแล้ว แล้วก็มันไม่มีความคืบหน้าส่วนกลางเขาไม่ได้ตอบอะไรเลยเพื่อนๆดูนะครับอันนี้คือสี่ตุลานะแล้วก็ออฟก็แผมหน้าบุ๊กแลบมานิดนึงให้เพื่อนๆเห็นแล้วว่าแปะไปแล้วพอมาถึงสิบตุลานะครับผ่านมาอีกหกวันไม่มีการตอบรับใดๆทั้งสิ้นแล้วก็เลยถามว่าตกลงจะได้คืนเมื่อไหร่ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์ ไม่มีการแจ้งอะไรเลยนี่คือวิธีปฏิบัติของบริษัทตัวแทนยื่นวีซ่าที่สถานทูตวางใจหรือ แล้วดูความจุดๆของเขา เอ่อเขาบอกว่ายังจะมาว่าเราอีกนะได้ขอเลขบัญชีของท่านไปตั้งแต่ยี่สิบเก้ากันยาและได้ขอเลขบัญชีอีกครั้งสี่ตุลาเมื่อกี้เราพูดคำว่าสี่ตุลาทั้งหลายรอบใช่ไหมแต่ยังไม่ได้รับการตอบกลับของผู้สมัคร เห็นเมื่อกี้ไหมครับว่าอัปเดตแนบรูปไปแล้วสี่ตุลาด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นโปรดตรวจสอบอีเมลของท่านอีกครั้งและแนบหน้า book bank ของท่านกลับมาทางอีเมลนี้ พูดอย่างกับเราเช็คอีเมลไม่เป็น เราแปะรูป book blank ไปแล้ว คือเป็นใครก็ของขึ้นถูกไหมครับ เราแปะรูปใหญ่ไป ยังทำมาเป็นพูดเหมือนกับว่าไม่ได้รับอีเมล เขาก็เลยพิมพ์ไปอีกว่าขนาดส่งรูปใหญ่ขนาดนี้ยังแกล้งบอกว่ามองไม่เห็น แสดงถึงการไม่ใส่ใจเลย รูปในอีเมลใหญ่ขนาดนี้ยังบอกมองไม่เห็น คือ สี่ร้อย เนี่ยไม่ได้เสียดายนะ แต่แค่ว่าจะให้เขาได้จำเพื่อจะได้ไม่ไปทำกับคนอื่นแบบนี้อีก แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีการปรับปรุงอะไรเลย แล้วออฟก็แปะรูปในอีเมลนี้นะออฟก็ชี้เลยเนี่ย สี่ตุลาเนี่ยประมาณว่าให้คุณกลับไปดู นี่ไง เราส่งแล้วเนี่ยเรามีลูกศรชี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือหน้า book blank แล้วดูสิ่งที่เขาตอบกลับมา รบกวนห้ามลากและวางไฟล์ copy paste ก็คือไอ้ที่เอาแปะรูปเนี่ย รบกวนฉันดาวน์โหลดไม่เป็น ฉันตาถั่วมองไม่เห็น กรุณาแนบไฟล์มาเป็น พี ดี เอฟ เจ พี จี ในส่วนของ attachment ไอคอนรูปคลิปหนีบเขาเราแนบไฟล์ เราแปะเป็นรูปใหญ่เขาบอกว่าห้าม คือตามจริงปกติแล้วแค่เลขบัญชีอ่ะจะโอนคืนน่ะ คือคุณก็พิมพ์เอาจากหน้าจอเลยก็ได้ถูกไหม หรือคลิกขวาแล้วก็เซฟเลยก็ได้ถูกไหม อันนี้มาให้เราแนบไฟล์ โอเค เราแนบให้ นี่นะครับ อันนี้อย่างที่บอกให้ดูดูเต็มไม่ได้เนี่ยเนี่ย one attachment เนี่ยแนบแล้วนะแนบแล้ว สุดท้ายก็บอกว่าจะประสานงานไปทางแผนกที่เกี่ยวข้องอีกแล้ว หากมีอัปเดตอะไรจะรีบแจ้งกลับ คำพูดนี้มันคุ้นๆมาก เพราะว่า copy paste มานั่นเอง อะไรก็ตอบแบบนี้อ่ะแต่ตอนนั้นเราก็ถือว่าเขารับรู้แล้ว แต่ว่าคือ สิบเอ็ด ตุลานะครับ วันที่พูดคลิปนี้คือ หนึ่ง พฤศจิกายน หลังจากนั้นไม่มีความคืบหน้าใดๆ สุดท้ายคือวันนี้เลยนะ หนึ่ง พฤศจิกายนเนี่ย หก ชั่วโมงที่แล้ว เอาก็ส่งไปอีกว่า เพราะมัน สิบเอ็ด ตุลามาจนถึง หนึ่ง พฤศจิกากี่วัน สาม สัปดาห์ เงียบ ก็ถามว่าไม่ทราบว่าจะรับเงินคืนวันไหนผ่านมาเกือบ สาม อาทิตย์แล้ว ทาง VFS ส่วนกลางแจ้งมาว่าจะคืนให้ เจ็ดร้อย เดี๋ยวโชว์นิดนึง อีเมลจาก vfs Global Customer Care ส่วนกลาง ก็บอกว่าเนี่ยเนี่ยตามข้อความนี้เลยนะ ทางเราขอโทษในความไม่สะดวกที่เรื่องของเนี่ยเขายังจะพูดดีกว่าทางของไทยซะอีกอ่ะเกี่ยวกับเรื่องของการที่ส่งพาสปอร์ตของคุณไปที่ที่อยู่เก่าในเชียงใหม่ เขายังพูดรู้เรื่องคุยกันไม่กี่ครั้งเขายังรู้เรื่องอ่ะแต่วงเล็บตอบช้าไปหน่อย ฉะนั้นเราขอเสนอการ refund คือคืนเงินสำหรับทั้ง VFS Courier Charge คนละ สองร้อย แล้วก็ refund สำหรับค่าส่งจากเชียงใหม่มาภูเก็ตอีก สามร้อย ฉะนั้น สองร้อย สองคนก็ สี่ร้อย แล้วก็บวก สามร้อย อีกก็คือเราจะคืนให้คุณ เจ็ดร้อย เอาก็แคปรูปนี้ส่งไปให้เขา แล้วก็หวังว่าเขาก็จะตอบกลับมาว่าจะยังไง ปรากฏว่าตึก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  ทางเจ้าหน้าที่ไม่พบไฟล์แนบที่ผู้สมัครแนบเข้ามา รบกวนห้ามลากและวางไฟล์ Copy Paste กรุณาแนบมาเป็น พี ดี เอฟ เจ พี จี ในส่วนของ attachment ไอคอนรูปคลิปหนีบ ออฟก็ให้ดูไปแล้วเมื่อกี้นี้ ขอย้อนขึ้นมานิดนึงนี่คือออฟส่งแล้ว ถ้าคนที่เช็คอีเมลเป็นซึ่งคนทำงานด้านนี้เขาก็ควรจะทำเป็นอยู่แล้วนะ ถ้าทำไม่เป็นก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ควรจะทำไหมอ่าออฟทำแล้ว ตอนแรกออฟแปะรูปใหญ่ที่ออฟบอก ก็บอกว่าไม่ให้แปะให้แนบ นี่ก็แนบแล้ว สุดท้ายก็ยังจะตอบมาแบบนี้ เหมือนกับว่าเขาจะไม่ได้สนใจใส่ใจใดๆทั้งสิ้น อันนี้คือสุดท้ายแล้วนะครับ ออฟก็ได้ตอบกลับไปว่าคุณเช็คอีเมลเป็นไหม ตอนแปะรูปก็บอกให้แนบไฟล์ พอแนบไฟล์ก็บอกว่ามองไม่เห็น ถ้าไม่ได้รับจริง ทำไมผ่านมาสามอาทิตย์แล้วไม่เห็นแจ้งกลับ ปัญหานี้มันคงเกิดจากการที่เช็คอีเมลไม่เป็นหรือเปล่า ตอนที่เราแจ้งผมแจ้งเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ก็บอกว่ารับทราบแต่สุดท้ายก็ไม่เปลี่ยนให้ รอบนี้แนบมาหมดทุกอย่าง รบกวนตอบด้วยครับว่าได้รับเลขที่บัญชีที่ให้โอนคืนไหม และจะได้คืนเมื่อไหร่ข้อนี้ยังไม่ได้ตอบ ครับก็ต้องขออภัยมีการบ่นเยอะไปหน่อย แต่ว่านะ คือมันเป็นอะไรที่เสียสุขภาพจิตมาก สุดท้ายจะได้เงินคืนหรือเปล่าไม่รู้ ทางส่วนกลางบอกว่าจะคืนให้เจ็ดร้อย ออฟก็ไม่รู้จะได้คืนหรือเปล่า แต่ว่าสุขภาพจิตที่ออฟเสียไปก็คงสัก เจ็ดพัน ก็ถือว่าก็ได้พยายามเต็มที่แล้ว ก็ถือว่าเป็นการจบแล้วกัน เพราะว่าคงไม่มีความเชื่อมั่นว่าจะได้คืนใดๆแล้วล่ะ ผ่านมาเสียสุขภาพจิตไปเยอะแล้ว ติดต่อกันมาหลายสิบรอบมาก สุดท้ายก็มาบอกว่าไม่ได้หน้าบุ๊กให้แนบไปใหม่ ซึ่งก็ได้ทำไปหลายรอบแล้ว ถ้าแต่คิดได้ก็มีอยู่เรื่องเดียวคือไม่สามารถวางใจได้ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์รับยื่นที่ไหนก็ตาม แล้วก็ถ้าเกิดปัญหาขึ้นก็คงต้องทำใจ ก็คงไม่สามารถเรียกการชดเชยใดๆได้